พันตำรวจเอกกฤษณัยบัวพันธ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอดงหลวง เคยพูดถึงเรื่องราวความขัดแย้งของพ่อน้องชมพู่ที่มีความขัดแย้งกันกับเครือญาติเอาไว้อย่างน่าสนใจ เราลองไปฟังกันดูครับ
คือเท่าที่ผมมาเป็นผู้กำกับอยู่ดงหลวงเนี่ยนะ3 ปีได้ก็พวกนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องยาเสพติดแต่เพียงแต่ว่าเราเคยไปตรวจค้นนำหมายศาลไปตรวจค้นแต่ว่ามันไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายก็เลยยังไม่มีการจับกุมกัน
ผู้กำกับยืนยันเลยว่าในกลุ่มนี้มีส่วนเกี่ยวข้องมีข้อมูลว่ามีส่วน
มีฮะมีส่วนเกี่ยวข้องยาเสพติดแล้วก็เรื่องไม้ด้วยนะฮะอดีตก็เคยทำไม้ทำอะไรกันมาก่อนแต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้ว
ทางด้านพี่วีระหลงสมบุญได้โพสต์บทความลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวมีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าสนใจว่าการที่ป่าไม้ร่วมมือกับตำรวจจับกุมลุงพลข้อหารุกป่าสงวนตัดไม้ทำไม้สร้างพญานาคโดยไม่ตรวจสอบว่าพื้นที่นั้นเป็นที่ทำกินแค่2 งานทำให้ภาครัฐเสียเงินทำคดีมากมายถ้าทำแบบนี้ทั่วประเทศรัฐคงล่มจมจากคนเหล่านี้ฝ่าย FC ลุงกับคนติดตามรวมทั้งคนรักความเป็นธรรมหลายล้านต่างทุกข์ใจการไม่ตรวจสอบให้ดีทั้งที่เป็นหน้าที่โดยตรงก่อนโยนความผิดให้ลุงถือเป็นความบกพร่องมากคดีระหว่างรัฐกับประชาชนต้องทำด้วยความบริสุทธิ์ใจกางหลักฐานให้เห็นกันจะๆไม่ใช่หมกเม็ดเป็นความลับปิดบังไว้อ้างหลักฐานเด็ดการที่มีผู้ใจดีออกเงิน 300,000 สร้างกำแพงให้ลุงโดยให้เจ้าของที่คือคุณพอลลี่กับบิดาวัดที่และคุมงานสร้างทำให้ FC ของลุงท่านหนึ่งทราบว่าพื้นที่นี้มีสก.1จึงได้เขียนบทความลงเฟซบุ๊กกลายเป็นข่าวใหญ่ให้ทุกฝ่ายคือป่าไม้ตำรวจทนายและทุกคนรู้เรื่องว่าพื้นที่ปู่ปาริจิตมีสค.1ข่าวนี้เป็นผลดีโดยตรงต่อลุงพลท่านทนายสมเกียรติซึ่งคงจะได้ยื่นเรื่องให้อัยการทราบท่านอัยการอาจไม่ส่งฟ้องลุงหรือถ้าส่งฟ้องลุงก็พ้นผิดง่ายๆลุงจึงไม่ผิดบุกรุกป่าสงวนตัดกิ่งไม้ส่วนพญานาคเป็นของลุงโดยชอบอึดอัดกันมานานขณะนี้กลายเป็นความดีใจของ FC รวมทั้งคนหลายล้านย่อมกลายเป็นบุญกุศลในใจดีกว่าปิดบังไว้ตลอดมาหลายเดือนขอบคุณสค.1ขอบคุณคุณพอลลี่ส่วนฝ่ายผิดหวังที่เป็นป่าไม้ตำรวจรวมทั้งพวกด่าลุงจะอกแตกตายก็เรื่องของเขาเถอะสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณช่องขี้เมี่ยงชาแนลด้วยค่ะ น้องปลาจะไม่ตกข่าว เพราะเราจะตามข่าวไปเรื่อยๆค่ะ